เออ เออ เออฆ่างูอ้าว สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Tower Unite และมีแขกรับเชิญที่ไม่ใช่แขกแต่เป็นคนไทยนั่นก็คือไคเปอร์ แล้วก็รุดเฮ้ยคิดถึงมากเลย ไปก่อนที่เราจะไปเล่นสนุกกันเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามภาษาอังกฤษนะครับถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแข่งตอบกันตรงนี้นะฮะเอาผมนั่งข้างซ้ายเอาละฮะเราจะมาเล่นเกมเศรษฐีนะครับไอผู้หญิงคนนั้นก็คือรุด
ครับ
<laughs> เป็นผู้หญิงยิงเรือไปนั่งอย่างนั้นได้ไงมันดูไม่ดีนะลูกนะ
ดีอะไม่ดีไม่ดี
ผมนี่เอาปลายเท้าจิ้มเข้าไปในเครื่องเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนเตรียมพร้อมกับการเล่นนะฮะ
ครับ
เกมนี้นี่ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะแล้วครับ Who is Batman โอ้
ครับ เคมา
ใครคือ Batman ผมตอบไปเลยครับ
ใครคือ
แน่นอนครับโทนี่สตาร์ค
เดี๋ยวนะ
เอาละต่อไปครับอ้าวอ้าว
เออ อ๋อ
ไอคนที่ได้ไม่ได้คะแนนนี่คืออะไร
ครับต่อไป
เอาละครับ Which naval battle was considered the turning point of the Pacific Ocean Theater during World War II? Attack the Pearl Harbor จุดไหน
เดี๋ยว
อะไรที่เป็นอะไรครับ
ตอบผิด
C ครับผมให้ C
สวยแล้วตอบผิด
เป็นจุดที่ทำให้จุดที่ เทิร์นเอาไปทำเป็นหนัง C หรือว่าอ้าวดีกันผิดกันหมด
อ้าว
<laughs> Which animal feature on the logo for Abarth the Motorsport Division of Fiat อะไรที่เป็นตัวโลโก้ขึ้นอยู่ในโลโก้ Abarth
ม้าแน่นอนครับ ใช่ผมว่าลุง
Motorsport เอ้ยผมให้กระทิง เอา <laughs> เลย scorpion กันหมดเลย Greenland is covered with grass and Iceland covered with ice เฮ้ย มันหลอกเรา มันไอ้นี่เรา มันไม่ใช่สิ มันไอ้ B ถูกครับ เอาละตอนนี้ Who was the 40 President of the USA ใครเป็นประธานาธิบดีอันที่
ใครอ่ะ
40 ครับ
ไม่ทันหรอกลุง 5
รอ จิ
ยิ่งตอบ
วินาที
มมี่คาร์เตอร์
เร็วยิ่งมีคะแนนเยอะ
อ่ะ ผมไม่รู้
ผมไม่รู้
เอครับ
โรนัล
ผมไม่ใช่คนเม
ทุกคนเก่งมากฮะหลบข้อถูกได้
In World War II Hawker Typhoon served the Pacific Theater เอาละไงฮะ คือไม่รู้เลยสิครับประวั
อยากกินแตงครับโ
ตอบ
ติศาสตร์
อยากกินแกงกะหรี่โปเตโต้ผัดบวชชีกะหล่ำปีทอดกินข้าวกินโป๊โป๊โป๊
เอาละผม อะไรเนี่ย <laughs> อะไรของแก เดาจนถูกครับผม
เฮ้ย ผมไม่เก่งเดา
Where was the spider character in the for Ted Bond เกิดที่ไหนครับ
จริงๆอ่ะ
โอ้โห อันนี้เพิ่งโอ้โหเขาอยู่นี่ครับ
ผมเดาแล้วกันนะ ผมไม่รู้ผมไม่ได้
อยู่ที่แอนตาร์กติกาใช่ผมพี่เติ้ลเอ้ยพี่เติ้ล
เฮ้ยเขาเกิดนิวซีแลนด์ เฮ้ยเขาเกิด
กาพี่เติ้ลติกา เห็นป่ะ
เห็นไหมนิวซีแลนด์โถ่เอ้ย
ผมไม่น่าเปลี่ยนเลยอ่ะผมถามแล้วไม่คนสี่เฉยเลย
Metal Gear Solid released in North America ปีไหนที่ Metal Gear Solid ภาคแรก
ตอบสามอ่ะ
เป็นไงล่ะ What country has a horizon by color red and white flag ประเทศอะไรที่มีแนว
เฮ้ย
horizon by color and สีเขียวและแดง และคำตอบก็คือ A ครับไม่รู้เลยฮะ
เทนนิส
Tennis was once known as Racquetball Ball ผมให้ A ไปก่อนครับ และข้อนี้ทุกคน
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ วันนี้
บอก อ้าว
อ้าว
ไม่รู้ได้เฉย
อ้าว
โอเค และผลออกมาครับ
โอ้โห
ที่3ครับ
โอ้
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดครับ
นะฮะ ยอดนะสุดยอด
ก็ลืมบอกคุณผู้ชมนะเกมนี้ก็เหมือน
มา
The Sim ครับใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะฮะเราก็ต้องหาตังค์มา
เออผมว่าหมวดนี้สนุกดีนะได้ความรู้ด้วย
decorate ซื้อของตกแต่ง
ลุงรู้จักไททันป่ะ
นะเสื้อผ้าหน้าผมโอ้ยไทยโอ้โหไทยอย่าเข้ามารถเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมโหมดที่ชื่อว่า Ball Race กันนะฮะซึ่งเป็นเกมโหมดที่ผมถนัดมากเลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหผู้เล่นโอ้โหเร็วเร็วมากครับ
โอ้ มาแล้วฮะ ลุงพีนะฮะ
ใช่ทั้งหมดนี้คือแฟนคลับของลุงพีนะครับที่ตามมาเล่นที่เขามาเล่นได้ไงก็เพราะว่าเขาดูผ่าน Garena Live นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าจะหมู่หรือจะจ่าไอ้นี่ก็กดปืนปืนจังเลยเนี่ยโอ้โหโอเคอ้าวนิมบัสครับ
อ้าว <laughs> นิมบัส 2,000 3,000
เอาละฮะตอนนี้ทุกคนเริ่มแรกมาตอนนี้เข้ามาในโหมด Ball Race กันแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่ามีคนแรกไป
ครับ
แยกถ้าเกิดลุงหันขวาข้างๆลุงจะเจอเกมหมด
ก่อนครับ ใค รไปก่อนเนี่ยโอ้โหเหมือนเขาจะชำนาญมากกับการเล่น
ผมค้างฮะอยู่ๆผมค้างฮะ
Ball Race ครับ โอ้โอ้โอ้ชำนาญชำนาญ
ลุงเหมือนจะชำนาญนะครับเหมือนเล่นมาแล้ว
ชำนาญเอ้ยโอ้โหมันนี่เห็นไหมได้ตังค์เยอะเลยเนี่ยเล่นแบบนี้เล่นเกมโหมดนี้ได้ตังค์เยอะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ โอเคมา
ตุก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 
เอาละเอ้ยเอา
อ้าวทำไมผมเล่นไม่ได้เอาได้ละได้ละ
ทำไมตายอ่ะบั๊กเฉยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจะมาเหือบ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  เฮ้ย
เออเออ
ว้าไปก็จบแล้ว แล้วเราก็ต้องเป็นที่สาม
ไปแล้ว
0.02 วิ
ที่สามอ่ะ โอ้โห
โอ้ผมนี่
เข้าประตูวาร์ป
มีเหรอฮะ
ไอ้ชายประตูวาร์ปไอ้ชายประตูวาร์ปนั่นไงวาร์ปล่วงแล้วเห็นไหม เอาละ เฮ้ยเอาละครับผมจะเป็นที่หนึ่งให้ได้ฮะ
แหมเราไม่รีบนะครับ
เฮ้ยเอ้า
โอ้โหเราได้เห็นฝีมือของแฟนคลับลุงพีนะครับ
ผมเรียนรู้มาแล้ว
นี่
นี่ผมเรียนรู้
โอ้
เชื่อผมในนี้มีคนไทยเกิน 90%
ผมว่าคนไทยทุกคนแหละครับแฟนคลับลุงพีทั้งนั้น
เอ้ย อ้าวมันให้ลงตรงนี้นี่หว่าโถเอ้ยเราก็พยายามจะขึ้นไปข้างบนเอาละครับไปครับไปครับแล้วที่สามก็คือที่สองเอาลุงพีที่สองครับ
อ้าว ผมอยากรู้จริงๆว่าเขาทำอะไรได้
เอาละตอนนี้ทุกคนรวมไปถึงไปที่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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปที่ไปที่ไปที่โอ้โหเหมือนโอ้โหเหมือนทุกคนโอ้โหโอ้โหรุดอีรุด
ลุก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 
อีรุด อีผู้หญิงห่วงยางฉันเห็นเธอ
ผู้หญิงว่า
ไอ้รุดลงก่อนปุ๊บนี่ที่หนึ่งไม่ไหว
นี่
หนูไอ้เนี่ยลุง
นี่และที่หนึ่งก็คือผมครับได้ตังค์เท่าไหร่ครับดูครับ กี่ unit ครับ565 unit นะฮะโอ้โหเอ้ยเฮ้ยต้องระวังต้องระวังเออเอา
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
มันต้องมีสติครับสำหรับเอ้ยเอ้า
เอ้ย เมื่อกี้เห็นไข่เปิ้ลลงด้วยล่ะ250 unit ฮะ
เราจะรัชบีกันพี่เติ้ล
นะ
Rush B Rush B
ฮัลโหล
ฉันจะไม่ให้แกได้ทีหนึ่งหรอกรุด รถ ฉันเห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห มาได้ไงวะ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห เยี่ยมและที่หนึ่งก็คือผมเองครับสุดยอดจริงๆ
เฮ้ย
ลุงนี่ต้องแข่งกับผมแล้วนะเนี่ย
รุด ให้รู้บ้างไผ่เป็นไผ่
<chuckles> เมื่อกี้ผมเห็นคุณร่วง
แต่มุมกล้อง
อะไรวะ
โอ้ยโอ้โห
อะไรมันมีการตีด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีค้อนอะไรด้วยเหรอมาโกรธอะไรเราถึงมาค้อนใส่เรา
เฮ้ย เฮ้ยโถ่ยที่สองเลย
โอ้
เราเรียกเอ้ยใครโดนตี โดนตีบึสไปเลยอะ เอาละผลักไปทางซ้ายครับผลักไปทางซ้ายแล้วก็ ย้อนหลังนะครับย้อนหลังนะครับย้อนหลังนะครับย้อนหลังปุ๊บไปก่อนครับขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วก็หักซ้ายหักซ้ายพอหักซ้ายปุ๊บก็ลงไปทางนี้ครับ ลงไปทางนี้แล้วพอจะ warp นะครับพอ warp ปุ๊บ warp อีกครับอ๋อปุ๊บก็ต้องหาที่ลงครับหาที่ลงปุ๊บก็
ผิดที่
ถึงครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ
โอ้ วาร์ปทันครับอื้อ
เพื่อแตกสลาย
เอ้ยเอา
เอาไคเปอร์ไคเปอร์ไคเปอร์รุดเป็นไงบ้างรุด รุดทำไมลุงไม่เห็นชื่อรุดอยู่บนรายชื่อเลยรุดรุดทำอะไรอยู่รุดรุดเงียบทำไมรุด <laughs> เอาละทุกคนก็มากันที่
น่าจะไม่มี เอ้ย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 
โอ้โหโอ้โห ด่านนี้นี่
เอา
เอ้ย เอ้ยที่จริงผมเป็นที่หนึ่งแล้ว ไม่มีใคร และลงที่หนึ่งแล้วเว้ยโอ้โห โดนกวาดกันหมดครับด่านนี้ผ่านเพียงแค่3คนเท่าเอ้ย4คนครับ
ครับโอ้สี่ครับสี่
แล้วบุกเรียบร้อย ก็จบกันไปกันแล้วกับเกมโหมดที่มีชื่อว่า Ball Race นั่นคือเกมโหมด Ball Race เดี๋ยวจะพาไปเล่นสวนน้ำเบต้า ตามมา ระหว่างนี้ผมเคยใฝ่ฝันว่าอยากขึ้นชิง
อืม จิงสาสวรรค์
ช้าสวรรค์กับแฟนของผมแต่ผมก็ไม่มีโอกาสตอนนี้ระหว่างนี้เราเล่นงานวัดนะฮะ
ครับ
ระหว่างรอ ทุกคนนะครับเรากำลังจะเล่นงานวัด
มาครับ ชายปิ้ง แข่งพิมพ์ครับผม
typing นะครับแข่งพิมพ์นะครับเอาละ พิมพ์ครับพิมพ์ครับอ่ะพิมพ์ได้แค่เพชรเพชรเพชร
อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนภาษา
อ๋ออ๋อ
อ๋อนี่ไง
อ๋อโอเคต้องกด spacebar ด้วย โอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
ผมโอ้โหก็บอกอยู่
แล้วผมก็พิมพ์ไวมาก
โอ้โหผมบอกแล้ว โอ้โห อย่าให้ผมเล่นเลยจริงๆผมอะ
ลูกอยู่ไหนเนี่ย
ที่หนึ่งนะจะบอกให้เรื่องการพิมพ์เนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมล่ะทำไมล่ะผมเนี่ยโอ้โห
เอ้า
โอ้โหอะไรเราอะไรเราทำอะไรหวัดดีทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะ พิมพ์อะเรื่องพิมพ์อะบอกผมได้เลยนะทำไมคูณ15แล้วทำไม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 โอ้นี่พิมพ์เร็วพิมพ์เร็ว ผมไม่รู้ไงว่ามันมีให้กด spacebar
เอ้าพี่อ๋อ
ตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ไงพอรู้ก็ต้องทำไงฮะฮะเอาไง เอาไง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 งานวัดก็งานวัดเถอะเอาไงเอาไงกดผิด
ไม่
เอาไงเอาไงเฮ้ยโอ้ยเหนื่อยมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
นี่
เรียบร้อยฮะ
เป็นไงล่ะ
เอ้ยด้านหลังอะไรเนี่ยเออผมเพิ่งเห็น
อ๋อเป็นบ้านเป็นเหมือนมีด้านหลังมันเป็นบ้านอะไรไม่รู้ครับอ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เออเออในจุดนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
เป็นบ้านของอ๋อนี่ฮะนี่ฮะแล้วเราจะรับฟังเพลงกันฮะรุด ปล่อยให้คนข้างนอกเขาปาร์ตี้กันไป ลุงมีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับรุดหน่อย <laughs> นี่คือสร้างตัวตนที่แท้จริงของรุดเองเหรอ ลุงเองอะ อยากจะคุยกับรุดมาตั้งนานแล้วนะมานั่งบนเรือนี้สิรุด
ลุงมาแล้วเนี่ยบีบมะนาวข้างงูเนี่ย
มาละมาละ
มีคนข้ามให้เลย
โอ้โหรุดค่อยๆว่ากันค่อยว่ากันเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ก็
อ่ะ ไหนสาวๆทั้งหลายอยู่ไหนจ๊ะ
อะไรนี่มันรูดต้นมะพร้าว
ฮะ
<laughs> คืออะไรคือการ
ผมกำลังเข้าไปใน
ใช่ ชายานิติพลเขาบอกว่าเป็นผับที่น่ารักมากวีมานะคาอู โอ้ผมเป็น host เลยเหรอจะไหวเนี่ยผมเป็น host เนี่ย
โฮสนี่ถ้าสมมติมาราดน้ำผึ้งนี่อร่อยมากเลยนะครับ
น้ำมัน toast โอเคครับเราก็จะมุ่งหน้าไปก่อนเลยฮะยิงปุ๊บค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป
นั่นไงครับโอ้โหไปกันเต็มเลยครับ
เราต้องค่อยๆเล่นครับค่อยๆค่อยๆเล่นครับการลงหลุมการพัดการพาเนี่ย
นี่ ใช่ครับผม
ถ้าเกิดเราลงปุ๊บก็จะเบอร์ดี้เลยครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยคือมันเป็นหลุมดูดครับพอหลุมดูดอย่างเงี้ยปุ๊บก็ลงแน่ๆครับ
นี่ฮะ ปึ๊บ
ได้เบอร์ดี้นะฮะ คือการเล่นมินิกอล์ฟเนี่ยนะก็คือเป็นการละเล่นที่แบบว่าต่างคนต่างตีใครลงก่อนก็ชนะเอาละฮะ
โอเคครับ ใช่
split up
มันต้องมีองศาครับผมสำหรับการตีลูกกอล์ฟ
เซลเซียส
ใช่ครับ
เหมือนเขาจะรู้เหมือนเขาจะรู้นี่เหมือนเราก็จะรู้เหมือนกันครับ นี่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  ปึ๊บตีแรงตัดอัดเต็มเหนียวครับอัดเต็มเหนียว อัดเต็มเหนียวครับ แล้วก็ยิงตรงไปแล้วยิงตรงไปเลยยิงตรงไปเลยยิงตรงไปเลยครับยิงตรงไปเลยไปเลยฮะไปเอ้ยไปเลยโอ้โหไปเลยลูกโอ้โหสวยงามมากครับ
โอเค เอ้า ผมไม่ไปเลยอ่ะผมอยู่แค่ เพชรบูรณ์ฮะ
เดี๋ยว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 
มีคนใส่หมวกนะฮะลูกกอล์ฟนี่มีแหลมแหลมมาด้วยมีหมวกแม่มดมาด้วยนะฮะลูกกอล์ฟรุดนับ
ครับ
1-5 ให้ลุงหน่อยรุด
อ๋อลุงอย่าเล่นมุกนี้
<laughs>
<laughs>
ลุงเล่นอะไรเหรอ
นับไม่ครบนับไม่ครบ
ครบสิรุดถ้าครบแล้วห้ามเลิกไง โอบี
ครับผมเห็นแล้วฮะอนาคตสดใสรอเราอยู่ครับ
เอ้ยโดนปาดเปล่า
ปึ๊บ
เราอยู่ด้วยกันแล้ว
โอ้
ไม่ต้องห่วงนะ
ผมกำลัง
ครั้งนี้เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป และสุดท้ายเราก็มาตรงที่หลุมแล้วครับ
ครับ
ถ้าเกิดตานี้เราเอาลงปุ๊บเราจะได้โบกี้ฮะเพราะเรา OB ไป1ตาแล้วครับผมเกือบโหลแล้วตอนนี้อยู่กลางๆเนี่ย
ครับ
ใครโดด
โอ้
ใครโดดใครโดดเมื่อกี้หลุมโดดให้เมื่อกี้ใครโดด
จริง โดดเลย
ไทโกะบาวส์นะฮะด่านที่4หลุมที่4นะครับพา3นะฮะ
ถึงโป๊ะ
มันอาจจะมีคนกระเด้งกระดอนไปก็ได้ เพราะใครโดด
นั่นไงฮะไปละหนึ่งครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับปึ้งอย่างนี้ครับนี่
ตะลึงตึงโป๊ะ
ต้องลงอย่างนี้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นะจุดนี้แล้วนะฮะ
เราต้องลงหลุมไม่ได้ฮะ เอ้ยหลุมโอ้โห ใครมา ใครมา
อะไรผมอยู่นี่
เมื่อกี้ใครมาดึงอะใครมา
โดดข้ามไงโดดข้ามโดดข้ามมันเป็นเทคนิค
ข้าโอ้โหเฮ้ย เทคนิคจริงเปล่า
เอกนี่
หลุมที่5ครับ Storm the Castle ครับ และหลุมนี้พา5ครับผมเองก็จะใช้วิธีการกระเด้งกระดอนนะฮะนี่ครับ รู้สึกว่าการเข้า ตรงกลางเขาบอกว่าจะดีที่
ตรงกลางโฮอินวันครับ
ทำไมผมอยู่ตรงนี้วะโอ้คืออะไร
ตรงกลางโฮอินวันครับผม
เฮ้ยรุด hole in one เหรอโอ้มีคนบินครับ
เอ้า
เรียบร้อยครับ hole in one ไม่หนึ่งฮะ
ใครฮะ ไม่เป็นไรครับไปครับ
อ้า ย อ้าย มาแล้วเข้า
ไหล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 โอเค โบกี้เลยฮะ
เฮ้ย โทรเกม นี่เลยโบกี้บวก5ไปเลย
เต้ยโอโคอินวันไป
โอเค
ไก่รุด
คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะหมดเวลาแล้วนะฮะแปลว่าวันนี้ลุงพีกับไคเปอร์แล้วก็รถคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้พวกเราเล่นต่อกับ
ครับผม
Tower Unite ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเกมโหมดแบบนี้เกมแบบนี้ก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมสนุกนะครับเอาว่าอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยครับตามนี้ครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ